สวัสดีค่ะ เก็บตกประวัติศาสตร์วันนี้เราจะมาพูดถึงศึกพระเจ้าเชียงใหม่ยกมาในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมได้เล่าเรื่องราวไว้เป็นมหากาพย์ประมาณว่าในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ขณะนั้นพระเจ้าหงสาวดีตรัสให้พระเจ้าเชียงใหม่ยกช้างม้ารีพลทัพบกทัพเรือไพร่พลประมาณหนึ่งแสนยกลงมาโดยทางเมืองกำแพงเพชรและให้พระยาพสิมผู้เป็นอายกช้างม้ารีพลประมาณ สามหมื่น ยกมาโดยทางกาญจนบุรีซึ่งแบ่งกำลังยกมาเป็นสองทางค่ะและเมื่อทัพของพระยาพสิมยกมาถึงสุพรรณบุรีฝ่ายทัพพระเจ้าเชียงใหม่ก็ยกมาถึงเมืองนครสวรรค์พระนเรศวรและพระเอกาทศรถก็ทรงทราบข่าวแอดมินก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าในยุคนั้นยังอยู่ในรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชาค่ะเมื่อทั้งสองพระองค์ทรงทราบข่าวศึกที่หงสายกมาเป็นสองทางก็ตรัสให้บำรุงช้างม้ารีพลทัพบกทัพเรือไว้พร้อมสรรพแล้วให้พระยาจักรีศรีองครักษ์สมุหนายกเป็นกองทัพเรือตรัสให้พระยาพระคลังเป็นยกกระบัดให้ยกทัพเรือไปทางเมืองสุพรรณบุรีครั้นทัพเรืออยุธยาไปถึงเมืองสุพรรณบุรีก็ได้รบพุ่งกันกับทัพหงสาที่นำโดยพระยาพสิมซึ่งตั้งระดมพลอยู่ในสุพรรณบุรีค่ะฝ่ายอยุธยาใช้อาวุธหนักเปิดการโจมตีในครั้งนี้โดยการวางปืนใหญ่ไว้ที่เรือรบแล้วยิงลูกกระสุนปืนใหญ่ยิงโดนต้องพลข้าศึกหงสาล้มตายเป็นอันมากและทัพพระยาพสิมก็ตั้งอยู่ไม่ได้จนต้องเลิกทัพถอยออกไปค่ะแล้วไปตั้งทัพมั่นในตำบลเขาพระยาแมนแทนต่อมาพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทั้งสองพระองค์ได้เสด็จยกทัพจากกรุงศรีอยุธยาไปโดยทางเรือให้พระพิชัยสงครามฟันไม้ข่มนามณชัยภูมิที่ลุมพลีจากนั้นพระนเรศวรได้ทรงตรัสให้แยกกองทัพไปสองทางทางหนึ่งตรัสให้พระเอกาทศรถผู้เป็นพระอนุชาเป็นทัพหลวงส่วนอีกทางหนึ่งนั้นพระองค์จะทรงยกไปด้วยพระองค์เองไปในตำบลสามขนอนส่วนสมเด็จพระมหาธรรมราชาคาดว่าในขณะนั้นพระองค์ท่านทรงชราแล้วจึงไม่ได้เสด็จมาในศึกครั้งนี้แต่เป็นสาย support มีกองทัพส่วนหนึ่งอยู่ในพระนครค่ะตัดกลับมาที่ฝ่ายพระนเรศวรเมื่อตั้งทัพอยู่ที่สามขนอนนั้นม้าตัวหนึ่งออกลูกเป็นสองตัวหัวเดียวกันมีเท้าตัวละสี่ชิงหัวกันซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกประหลาดนะคะแต่นั่นก็มีความหมายไปในทางลางบอกเหตุซึ่งพงศาวดารก็ไม่ได้ขยายใจความใดๆต่อในเรื่องนี้บันทึกก็จะตัดไปพูดถึงว่าทรงมีพระราชโองการตรัสให้พระยาสุโขทัยเป็นนายกองและท้าวพระยาพระหัวเมืองทั้งหลายด้วยกันนั้นให้ยกช้างม้ารีพลหนึ่งหมื่นออกไปตีทัพพระยาพสิมณเขาพระยาแมนไม่ให้ตั้งอยู่เป็นปกติสุขทัพอยุธยาและทัพหงสาวดีจึงได้รบพุ่งกันอีกรอบเป็นทัพทางบกค่ะฝ่ายหงสาวดีก็สู้ทัพอยุธยากับบรรดานายกองหัวเมืองไม่ไหวพระยาพสิมก็เลิกทัพหนีไป พระนเรศวรจึงแต่งทหารข้าหลวงตามไปอีกจนถึงกาญจนบุรีทัพพระยาพระสิมต้องเพ่นอย่างไวค่ะเพื่อไม่ให้ถูกทัพอยุธยาตามตีได้จนกระทั่งพ้นเขตขอบขันธสีมาของอยุธยาไปฝ่ายพระนเรศวรเมื่อพระองค์ประเมินสถานการณ์ว่าจบลงแล้วก็ทรงเสด็จกลับอยุธยาครั้นทัพพระยาพระสิมไพร่พลแตกถอยทัพไปนั้นในเดือนเดียวกันนั้นพระเจ้าเชียงใหม่ก็ยกช้างม้ารีพลประมาณหนึ่งแสนยกมาถึงนครสวรรค์ทั้งทัพบกทัพเรือซึ่งไพร่พลกองทัพของพระเจ้าเชียงใหม่ต้องบอกว่ามากกว่ากองทัพของพระยาพระสิมถึงสองเท่าค่ะแต่ทว่าพระเจ้าเชียงใหม่การข่าวหน่วยข่าวกรองแกไม่ค่อยจะดีค่ะแกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทัพพระยาพระสิมที่ยกมาก่อนนั้นได้แตกไปแล้วทำให้พระเจ้าเชียงใหม่ตัดสินใจผิดยกทัพถลำมาถึงชัยนาทบุรีพระเจ้าเชียงใหม่ก็ให้ชัยกายอสูและนันทกยอสูสองทัพย่อยยกช้างม้าและไพร่พลประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน มาเป็นทัพหน้าลงมาตั้งถึงบางพุทราและบางเกี่ยวหญ้าทำนองว่าจะมาทำทางหาเสบียงพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทั้งสองพระองค์มีหรือที่จะอยู่เฉยทั้งสองพระองค์ก็ทรงเสด็จยกทัพบกทัพเรือขึ้นไปโดยลำแม่น้ำใหญ่ตั้งที่ตำบลชวัยพระนเรศวรก็ตรัสให้พระเทพมนูเป็นนายกองขุนรามเดชะเป็นยกกระบัดยกทัพม้าสองร้อยและพลทหารอาสาสามพันขึ้นไปตีทัพข้าศึกอันมาตั้งตำบลบางเกี่ยวหญ้าพระเทพมนูและขุนรามเดชะก็ขึ้นไปตั้งเป็นทัพซุ่มอยู่ในป่าครั้นข้าศึกออกเกี่ยวหญ้าช้างก็ดีออกล่าหากินก็ดีพระเทพมนูและขุนรามเดชะก็ไล่ฆ่าฟันแทงข้าศึกซึ่งหาเสบียงทั้งปวงไม่ให้อยู่เป็นสุขได้และไล่ข้าศึกเข้าไปจนถึงค่ายทุกวันไพร่พลทัพหน้าเสบียงของพระเจ้าเชียงใหม่ก็ล้มตายไปมากไม่อาจทำการได้สะดวกกลับกันฝ่ายอยุธยาทัพหน้าที่มีกำลังเพียงไม่มากได้ช้างม้าและเชลยส่งมาถวายพระนเรศวรเป็นอันมากและในที่สุดค่ะข้าศึกทัพหน้าก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลิกทัพขึ้นไปหาทัพใหญ่ในชัยนาทบุรีพระเทพมนูและขุนรามเดชะตามตีข้าศึกขึ้นไปถึงชัยนาทบุรีเข้าโจมตีทัพข้าศึกในเวลากลางคืนและได้ฟันแทงระยะหนึ่งจึงยกทัพคืนลงมาขณะนั้นพระเจ้าเชียงใหม่จึงเพิ่งจะรู้ข่าวเรื่องทัพพระยาพระสิมซึ่งยกมาทางกาญจนบุรีว่าแตกฉานพ่ายหนีไปแล้วพระเจ้าเชียงใหม่ก็คิดการศึกกับท้าวพระยาทั้งหลายว่าตามกำหนดการที่พระเจ้าหงสาวดีให้มานั้นให้ทัพพระยาพระสิมคอยทัพตนก่อนเพื่อจะได้ไปด้วยกันแต่ก็ยังไม่ทันได้ร่วมทัพกันฝ่ายทัพพระยาพระสิมแตกฉานพ่ายไปก่อนดังนี้เราควรจะยกทัพกลับคืนไปฟังกำหนดจากพระเจ้าหงสาวดีก่อนอีกประการหนึ่งเรายกมาครานี้ไม่ได้บำรุงการศึกมาดีพอและเรายกมาด้วยความรวดเร็วเพื่อจะให้ทันตามกำหนดแต่เมื่อเหตุการณ์ไม่เป็นตามแผนเช่นนี้เราก็ต้องยกทัพคืนไปก่อนว่าแล้วพระเจ้าเชียงใหม่ก็เลิกทัพจากชัยนาทบุรียกกลับคืนไปยังเมืองเชียงใหม่ ต่อมาในเดือนสิบสองค่ะ พระเจ้าวงศาวดีนันทบุเรงก็รู้ข่าวว่าแพ้ศึกทรงพระพิโรธพระเจ้าเชียงใหม่ว่ายกลงไปไม่ทันกำหนดกับกองทัพของพระยาพสิมกองทัพของพระยาพสิมจึงเสียทีแก่ข้าศึก พระเจ้าวงศาวดีนันทบุเรงจึงคิดแผนใหม่ให้พระยาอภัยคามณีชักแซกยอทางสมิงโยคราชแม่ทัพสามนายพร้อมด้วยท้าวพระยาอีกหลายคนไปเข้ากำกับทัพพระเจ้าเชียงใหม่แทนแล้วให้เร่งยกลงไปตีอยุธยาอีกรอบพระเจ้าเชียงใหม่แจ้งพระราชกำหนดแล้วก็จัดช้างม้ารีพลทัพบกทัพเรือพร้อมด้วยเครื่องศาสตราวุธและให้พระยาเชียงแสนถือพล หนึ่งหมื่นห้าพัน ช้างเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบม้าเครื่อง หนึ่งพัน แล้วพระเจ้าเชียงใหม่ก็ยกช้างม้ารีพลทั้งทัพบกทัพเรือออกจากเมืองเชียงใหม่มาชุมพลทั้งปวงในเชียงทองครั้นทัพลงมาชุมพลต่อถึงนครสวรรค์ไพร่พลของพระเจ้าเชียงใหม่ยกมาครานั้นทั้งชาวหงสาวดีและชาวเชียงใหม่รวมทัพผสมกันค่ะรอบนี้ไม่มาแบบแยกทัพกันเหมือนเมื่อครั้งก่อนค่ะรีพลประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น และทัพนั้นเร่งยกลงมาตั้งทัพมั่นในตำบลสาเกตปากชวัยทั้งทัพบกทัพเรือพระเจ้าอยู่หัวทั้งสามพระองค์ในความหมายนี้พงศาวดารจะให้เกียรติทั้งสองพระองค์คือพระนเรศวรและพระเอกาทศรถดุจดังพระเจ้าแผ่นดินในรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชาด้วยค่ะซึ่งทั้งสามพระองค์ได้ตรัสให้ถ่ายข้าวและเทครัวเข้าในพระนครอย่างเร่งด่วนเมื่อการเสร็จเรียบร้อยดังนั้นแล้วก็ให้ตรวจจัดรีพลเครื่องสรรพาวุธไว้ประจำสำหรับหน้าที่กำแพงรอบพระนครแล้วให้ทหารอาสาออกไปทำงานนอกเมืองโดยพระนเรศวรทรงมีนโยบายว่าให้ซ่องสุมคนซึ่งกระจายตัวอยู่ทุกตำบลทั้งที่ยังซ่านเซ็นอยู่ในป่าโดยทางผ่านที่ข้าศึกจะยกลงมาให้ทหารอาสารวบรวมไพร่พลตั้งเป็นกลมกองขึ้นแล้วออกตีปล้นข้าศึกอย่าให้ทัพเสบียงข้าศึกออกลาดหากินได้สะดวกครั้งนั้นพระเจ้าละแวกได้ส่งพระศรีสุพรรณมาธิราชผู้เป็นพระอนุชาถือพลหนึ่งหมื่นยกเข้ามาช่วยอยุธยาโดยทางด่านเมืองปราจีนบุรีกองทัพเขมรตั้งอยู่ตำบลวัดพนัญเชิงครั้นณวันพฤหัสบดีเดือนอ้ายพระเจ้าเชียงใหม่จึงให้ยกทัพบกทัพเรือล่องลงมาตั้งค่ายมั่นกระชับพื้นที่ณตำบลวัดสาเกตแล้วแต่งให้เจ้าเมืองพะเยาคุมทัพม้าหนึ่งพันไปลาดจับคนและให้ดูกองทัพอยุธยาจะออกมาตั้งอยู่ตำบลใดบ้างเจ้าเมืองพะเยาก็ยกทัพม้าเข้ามาถึงสะพานขายข้าวก็เที่ยวเผาบ้านเรือนพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทั้งสองพระองค์เมื่อทรงทราบข่าวการศึกก็เสด็จออกไปโดยทางชลมากถึงสะพานขายข้าวแล้วก็ตรัสให้พลทหารรบพุ่งกับพลข้าศึกนั้นฝ่ายข้าศึกก็สู้ไม่ไหวถอยคืนไปหาทัพใหญ่ฝ่ายทัพพระเจ้าเชียงใหม่ซึ่งตั้งอยู่ตำบลวัดสระเกศถึงสี่เดือนแต่ก็ยังไม่ได้แต่งพลให้เข้ามารบพุ่งแต่ประการใด แต่กลับตั้งทัพอยู่คอยขวางไม่ให้ชาวพระนครออกมาทำนาได้ ส่วนพระเจ้าเชียงใหม่นั้นได้ให้เรือลำเลียงข้าวเสบียงลงมาจากเมืองเชียงใหม่เพื่อเลี้ยงไพร่พลทั้งปวงของตนไม่ให้ขาดเพื่อแก้เกมที่อยุธยาชอบตีปล้นทัพย่อยไม่ให้หาเสบียงตัดกลับมาที่พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงค่ะเมื่อเห็นข่าวการศึกพระเจ้าเชียงใหม่ที่เริ่มตั้งมั่นในเขตอยุธยาได้ก็ได้ให้พระมหาอุปราชามังสามเกียรติยกคุมพลสองหมื่นมาตั้งทัพทำนาในเมืองกำแพงเพชรเพื่อเป็นการเตรียมการโดยหมายไว้ว่าออกพรรษาแล้วพระเจ้าหงสาวดีจะยกพลมาอีกเรือนแสนลงมายังกรุงศรีอยุธยาค่ะซึ่งภาพรวมตอนนี้เนี่ยนะคะเมื่อสถานะข้าศึกเริ่มนิ่งยึดพื้นที่มั่นได้ฝ่ายอยุธยาก็เริ่มจะเสียเปรียบค่ะหากจะต้องประวิงเวลาต่อไปจะกลายเป็นว่าอยุธยาต้องรับศึกเพิ่มอีกหลายด้าน ตัดกลับมาในส่วนของทัพพระเจ้าเชียงใหม่ที่ตอนนี้ตั้งอยู่ตำบลสาเกตและทัพพระยาภัยคามณีตั้งเป็นทัพหน้าในตำบลตลาดกรวดในขณะที่ทัพพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดีเริ่มเข้ามาในเขตแดนอยุธยาคราวนั้นสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทราบข่าวว่าพระมหาอุปราชามาตั้งทำนาในเมืองกำแพงเพชรพระนเรศวรเห็นว่าจะให้พระเจ้าเชียงใหม่ตั้งทัพอยู่อย่างปกติสุขเช่นนี้ไม่สมควรควรจะยกทัพหลวงออกไปตีทัพพระเจ้าเชียงใหม่อย่าให้ตั้งอยู่ได้พระนเรศวรก็ตรัสให้ตรวจช้างมารีพลทัพบกทัพเรือแล้วทรงเสด็จพยุหยาตราจากอยุธยาโดยทางเรือไปตั้งทัพชัยในลุมพลีจากนั้นพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทั้งสองพระองค์ก็ตรัสให้เทียบเรือรบเรือไล่ทั้งปวงแล้วได้สั่งให้ยกทัพเรือเสด็จด้วยพระชนวิมานขึ้นไปถึงป่าโมกน้อยเพื่อทำการสู้รบอย่างดูกำลังข้าศึกฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ก็ใช้เสรนันทสูเอาช้างเครื่องสามสิบม้าเครื่องห้าร้อยพลทหารห้าพันยกเข้ามาป่าโมกน้อยพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทั้งสองพระองค์รู้ว่าข้าศึกยกเข้ามาก็ให้เทียบเรือรบเรือไล่ทั้งปวงเข้าฝั่งให้พลทหารอาสาขึ้นบกยกไปตั้งต่อรบกับข้าศึกเช่นเดียวกับทั้งสองพระองค์ที่เสด็จขึ้นจากเรือพระที่นั่งออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทหารกล้าเช่นกันค่ะทั้งสองพระองค์ตรัสให้พลทหารทั้งปวงขึ้นรบล่อข้าศึกใต้บางสายพลายที่คลองลุมพลีเหนือบ้านกระสอบคราวนั้นพระนเรศวรทรงพระแสงปืนนกสับยิงถูกนายม้าผู้ดีและนายม้านั้นห่มเสื้อสักหลาดและได้ดาบทองและม้าข้าศึกฝ่ายองศาที่ยกมานั้นก็แพ้พ่ายไปทหารอยุธยาก็ไล่ฟันแทงข้าศึกไปจนถึงหน้าค่ายของเชียงใหม่พระยาภัยคามณีและท้าวพระยาแสนขุนแสนหมื่นทั้งหลายอันเป็นทัพหน้าจึงแต่งช้างเครื่องออกมาประมาณหนึ่งร้อยม้าประมาณ หนึ่งพัน ไพร่พลประมาณหนึ่งหมื่น หมื่นยกออกมาปะทะกับทัพอยุธยาที่หน้าค่ายพลทหารอยุธยาก็ล่าถอยพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทั้งสองพระองค์กลับลงมาประทับที่เรือพระที่นั่งก็เห็นข้าศึกยกทัพใหญ่ออกมาตีพลทหารอยุธยาที่ยกออกมารบเพียงอย่างกำลังข้าศึกแต่กลับถลำบุกไปถึงหน้าค่ายศัตรูด้วยกำลังข้าศึกที่ยกออกมาโต้กลับนั้นมากแม้ฝ่ายอยุธยาจะล่าถอยลงเรือได้ก็ลำบากพระนเรศวรและพระเอกาทศรถก็เล็งเห็นว่าจะไม่ทันการจึงเสด็จด้วยเรือพระที่นั่งขึ้นไปเหนือคลองป่าโมกน้อยเพื่อยิงสกัดทัพข้าศึกไม่ให้ไล่ฆ่าทหารอยุธยาล้มตายได้ตามใจชอบแต่ทว่าข้าศึกก็โต้กลับโดยการวางช้างมารีพลมาถึงริมน้ำและได้รบพุ่งกันกับข้าหลวงฝ่ายพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทรงปืนนกสับยิงต้องข้าศึกตายเป็นอันมากข้าศึกพุ่งสาดราวุธมาตกถึงเรือพระที่นั่งพระนเรศวรฝ่ายพระเอกาทศรถพระราชานุชาเมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นเข้าก็ตกพระทัยใช้ให้ทหารสอดเรือพระที่นั่งของพระองค์ขัดขวางไม่ให้ข้าศึกเข้าถึงเรือพระที่นั่งของพระนเรศวรผู้เป็นพระเชษฐาธิราชได้ฝ่ายพระนเรศวรก็รอโอกาสเข้ากลศึกเห็นข้าศึกอยู่ในวิถีกระสุนก็มีรับสั่งให้ยิงปืนใหญ่ในเรือรบเรือไล่ทั้งปวงขึ้นกระสุนปืนใหญ่ก็ไปต้องโดนเอาช้างม้าข้าศึกและไพร่พลล้มตายเป็นอันมากที่ริมแม่น้ำนั้นค่ะข้าศึกทั้งปวงก็พ่ายถอยไปพระนเรศวรจึงตรัสกับพระอนุชาธิราชและท้าวพระยานายทัพนายกองทั้งปวงว่าพระเจ้าเชียงใหม่ยกทัพเรือนแสนลงมาตั้งอยู่ณสาเกต สี่ถึงห้า เดือนแล้วเพิ่งได้เห็นฝีมือกำลังทหารก็วันนี้ดีร้ายสงครามครั้งนี้อาจเบามือกว่าที่คิดใน สองถึงสาม วันเราจะยกมาเล่นศึกเช่นนี้อีกคราวหน้าถ้าจะยกลงมาเราจะตีให้ถึงสาเกตทีเดียวตรัสดังนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนแผนใหม่ยกทัพกลับลงไปที่มั่นกลับไปตั้งอยู่ณป่าโมกค่ะตัดมาที่ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ก็ได้ปรึกษากับนายทัพนายกองแสนเท้าพระยาลาวทั้งปวงว่าบัดนี้พระยาเชียงแสนสรีนันทสูได้แตกพ่ายให้กับทัพอยุธยาและได้ยกพลที่เหลือกลับมายังทัพหลวงการทั้งปวงนี้เห็นจะเป็นเรื่องได้เปรียบแก่อยุธยาไม่น้อยอีกทั้งตอนนี้พระนเรศวรและพระอนุชาเมื่อได้รับชัยชนะแล้วก็คงมีใจกำเริบจะยกขึ้นมาตีถึงค่ายหลวงของเราเป็นแน่เหตุนี้เราพึงโจมตีโดยฉับพลันเหนือความคาดหมายอยุธยาเช่นกันเถิดจากนั้นพระเจ้าเชียงใหม่จึงคิดจะยกทัพใหญ่ลงมาตีหักอยุธยาก่อนที่ทัพอยุธยาจะบุกเข้าตีค่ายหลวงของเชียงใหม่ค่ะซึ่งบรรดาท้าวพระยานายทัพนายกองทั้งปวงฝ่ายเชียงใหม่ก็เห็นด้วยพระเจ้าเชียงใหม่จึงสั่งให้พระยาเชียงแสนกับสรีนันตสูถือพล หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเริ่มเตรียมการในวันนั้นค่ะซึ่งพระเจ้าเชียงใหม่จะยกทัพออกรบในพรุ่งนี้เช้าในขณะที่ทางฝ่ายอยุธยาการข่าวค่อนข้างจะดีมากเพราะไปล่วงรู้มาว่าทัพพระเจ้าเชียงใหม่จะยกมา ฝ่ายพระนเรศวรและพระเอกาทศรถจึงได้ตรัสให้ทัพพระเทพมนูและท้าวพระยาหัวเมืองทั้งหลายอันเป็นทัพหน้านั้นเร่งยกพลข้ามไปฟากตะวันตกทัพพระยาสุโขทัยเป็นกองหน้าส่วนพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทั้งสองพระองค์เสด็จด้วยพรายมงคลทวีปเป็นพระคชาธานยกช้างม้ารีพลมาฟากตะวันตกพระนเรศวรก็มีพระราชดำรัสว่าให้ข้าศึกล่วงยกทัพมาจนเกือบถึงทัพเราแล้วจะข้ามช้างพระที่นั่งตัดเอากลางทัพข้าศึกนั้นให้จงได้จะได้สมดังกลศึกจึงมีพระราชโองการตรัสให้ม้าใช้ไปสั่งแก่พระเทพมนูให้ลาดทัพถอยทัพอย่างช้าๆป้องกันอย่าให้พลแตกฉานครั้นม้าเร็วไปทูลพระบัญชาแก่พระเทพมนูพระเทพมนูจึงให้ม้าเร็วมากราบทูลว่าข้าศึกยกมาจะใกล้ถึงกันแล้วครั้นจะล่าถอยนั้นเห็นว่าจะพ่ายแพ้แก่ข้าศึกทีเดียวซึ่งพระเทพมนูก็ไม่ได้ล่าถอยตามรับสั่งค่ะพระนเรศวรจึงมีพระราชโองการตรัสสั่งม้าเร็วให้ไปแจ้งอีกครั้งหนึ่งแต่พระเทพมนูก็ไม่ได้ล่าทัพถอยอีกพระนเรศวรจึงตรัสให้ขุนนดินทรเสนีให้ไปสั่งแก่พระเทพมนูให้เร่งล่าทัพถอยพระเทพมนูก็ไม่ฟังอีกพระนเรศวรจึงเอาพระเทพมนูลงจากคอช้างและลงโทษถึงสิ้นชีวิตขุนนดินทรเสนีก็ไปว่าแก่พระเทพมนูตามพระราชโองการตรัสสั่งนั้นพระเทพมนูจึงล่าทัพเมื่อพระเทพมนูล่าทัพถอยออกนั้นพลทัพหน้าอยุธยาได้รบพุ่งประจันบานกันกับทัพพระเจ้าเชียงใหม่ครั้นเมื่ออยู่ดีๆทัพอยุธยาล่าทัพถอยพวกพลทหารข้าศึกก็ไม่ได้รู้กลศึกของอยุธยากลับยิ่งได้ใจยกทัพเสริมต่อเนื่องกันลงมาพลทหารกองหน้าพระเทพมนูทั้งปวงก็พ่ายลงมาพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ก็ตรัสให้โหราจารย์ดูฤกษ์ผานาทีเมื่อได้เพลาอันประเสริฐดีโหราธิบดีก็ลั่นฆ้องชัยประโคมแตรสังพระนเรศวรและพระเอกาทศรถเสด็จกรีธาช้างม้ารีพลข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครั้นช้างพระที่นั่งข้ามถึงฝั่งชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นทัพอยุธยาที่ซุ่มอยู่ต่อตีหักเอากลางทัพข้าศึกเป็นกลศึกดังที่ตั้งพระทัยไว้ทัพพระเจ้าเชียงใหม่ถูกตีเข้ากลางทัพหลวงก็ตกพระทัยต่อรบไม่นานก็พ่ายแพ้ไปพระนเรศวรและพระเอกาทศรถก็เสด็จตามตีทัพพระเจ้าเชียงใหม่อันพ่ายไปนั้นพลทหารอาสาทั้งปวงไล่ฟันแทงข้าศึกท้าวพระยาฝ่ายข้าศึกคอขาดกับคอช้างในสมรภูมินั้นหลายคนมีคนที่ตายในที่นั้นประมาณ หนึ่งพัน เศษค่ะตัดกลับมาที่พระนเรศวรและพระเอกาทศรถทั้งสองพระองค์ตามตีทัพพระเจ้าเชียงใหม่ที่พ่ายไปถึงปากน้ำชวัยฝ่ายสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่คอยอยู่ดังกลศึกได้ดำรัสให้เตรียมรีพลและเรือพระที่นั่งเรือรบเรือไล่พร้อมเสร็จและพระราชทานเรือพระที่นั่งรองและเรือบางส่วนให้พระศรีสุพรรณมาธิราชน้องพระเจ้าละแวกเสด็จด้วยฝ่ายพระนเรศวรและพระเอกาทศรถทรงตั้งทัพหลวงอยู่ปากน้ำชวัยจึงมีพระราชโองการกำหนดแก่ท้าวพระยาทั้งหลายว่าเพลาย่ำรุ่งพระองค์จะยกพลทหารเข้าหักค่ายพระเจ้าเชียงใหม่ให้จงได้ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่แตกขึ้นไปก็ขวัญเสียไม่มีใจจะสู้รบต้านทัพอยุธยา ยิ่งรู้ว่ากองทัพพระนเรศวรยกตามขึ้นมาถึงปากน้ำชวัยก็เกรงว่าถ้าจะรบอยู่ที่ค่ายหลวงจะหนีไม่ทันครั้นเพลาค่ำก็ขึ้นช้างเร็วเลิกทัพหนีรุดไปครั้นรุ่งขึ้นวันศุกร์เดือนห้าแรมสิบเอ็ดค่ำเพลาเช้าโมงเศษสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้ากับสมเด็จพระอนุชาธิราชเสด็จพยุหโยธาทัพใกล้ถึงค่ายสระเกศของพระเจ้าเชียงใหม่ก็ทรงทราบข่าวว่าพระเจ้าเชียงใหม่เลิกทัพหนีไปถึงปากน้ำบางพุทราแล้วฝ่ายทหารกองหน้าจับได้พระยาเชียงแสนและแสนหลวงล่ามแขกมางจอลูกแม่นมพระเจ้าเชียงใหม่นอกจากนี้ค่ะทางอยุธยายังยึดได้ช้างม้าเป็นอันมากและได้พม่ามอญลาวเชียงใหม่ล้านช้างไทยใหญ่ชายหญิงรวมกันถึง หนึ่งหมื่น เศษได้เรือรบเรือเสบียงสี่ร้อยเศษและได้เครื่องสรรพยุทธเครื่องม้าปืนใหญ่จ่ารงมนดกนกสับเป็นอันมากและได้เครื่องราชาบริโภคพระเจ้าเชียงใหม่แตรเงินแตรทองโจมหุ้มทองสำรับหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นค่ะว่าศึกครั้งนี้พระเจ้าเชียงใหม่ก็เลือกจะหนีแทนที่จะยันทัพเอาไว้แถมการหนีของพระเจ้าเชียงใหม่เนี่ยนะคะยังเป็นแบบเร่งด่วนข้าวของต่างๆที่สำคัญก็ยังไม่ทันจะได้เก็บค่ะเหตุนี้อยุธยาจึงยึดได้สิ่งของเป็นอันมากในค่ายหลวงเชียงใหม่แต่ทว่าทางอยุธยาก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นเพราะทรงมีรับสั่งให้แต่งพลทหารตามทัพพระเจ้าเชียงใหม่ถึงเมืองนครสวรรค์และทัพหลวงของอยุธยายังตั้งอยู่บางพุทราทั้งทัพบกทัพเรือถึงห้าวันเมื่อเห็นพระเจ้าเชียงใหม่ไม่ได้ซ่อนกลอะไรไว้ก็ทรงเสด็จกลับอยุธยาค่ะส่วนฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ครั้นแตกพ่ายไปถึงเมืองกำแพงเพชรแล้วก็เจรจากับพระมหาอุปราชามังสามเกียรติพูดถึงศึกที่ได้สู้รบแล้วแตกฉานมาพระมหาอุปราชามังสามเกียรติก็แต่งหนังสือข่าวส่งไปถวายแก่พระเจ้าหงสาวดีพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงเมื่อรู้ข่าวว่าพระเจ้าเชียงใหม่พ่ายแพ้ยกทัพกลับขึ้นไปแล้วก็เร่งให้บำรุงการทั้งปวงไว้ให้พร้อมสรรพให้หมายกำหนดการมาแก่พระเจ้าเชียงใหม่ให้แต่งเรือลำเลียงข้าวเสบียงให้ครบเพื่อเลี้ยงไพร่พลเรือนแสนเป็นการชดเชยที่แพ้ศึกมาจากนั้นค่ะก็จะเข้าสู่ช่วงศึกนันทบุเรงและก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของพระเจ้าเชียงใหม่ยกมาตามคำสั่งของพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงเพื่อจัดการกับอยุธยาหลังจากประกาศอิสรภาพได้ไม่นานค่ะวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ฟังกันจนจบเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์อยุธยาสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ